ไปพึ่งอะไร ขนาดพระอานนท์เนี่ยพึ่งพระสารีบุตรพอพระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ยร้องไห้เสียใจทั้งที่เป็นโสดาบันเห็นไหม ผู้เจ้าต้องมาเตือน แล้วก็เลยบัญญัติข้อธรรมว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองแล้วก็ธรรมะ แค่นั้นเองเราจึงมีอุปกรณ์ทุกอย่างในการพึ่งตนครบแล้วและพระองค์ก็อธิบายเสริมว่าการพึ่งตนพึ่งธรรมเป็นอย่างไรภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเองเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมแล้วทั้งหมดเนี่ยทำยังไง รู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวสติปัฏฐานสี่ครบ เราทำแค่นี้พระองค์บอกปรารถนาอะไรจะสำเร็จหมด